บ่เป็นการเสียเวลาเฮาสิกินกันเลยนะจ๊ะหิวเลยแห้งแล้วนะจ๊ะนี่ไก่ต้มจนเปื่อยนะคะสีสันน่ากินบักคักเลยเนาะอ่าจะทำการตักไก่อุ้ยเนื้อนุ่มบักคักค่ะนี่จ้ามาแซ่บๆนำกันจ้าอืมนี่จ้าอื้อหือราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปจ้ะ